สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง UpFuture Channel ครับ สำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับ เราจะมาติดตามข่าวอีกหนึ่งโครงการในโครงการ อี อี ซี นะครับ นั่นก็คือโครงการ EECi ซึ่งทาง EECi ได้จับมือกับเอกชนจีน ขับเคลื่อน เอส เอ็ม ซี ยกระดับโรงงานไทยสู่อุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราจะไปติดตามข่าวความคืบหน้าของสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ ซึ่งจะสร้างแห่งที่ เจ็ด แห่งที่ แปด แห่งที่ เก้า รายละเอียดของข่าวติดตามได้ทาง UpFuture Channel ได้เลยครับ เรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องราวแรกเลยนะครับผมดร.เจนกฤษคณาธารณารองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือ สวทช และผู้อำนวยการเขตนวัตกรรมระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ EECi นะครับ ได้กล่าวว่าความร่วมมือระหว่าง สวทช และเซียงชุนในการจัดตั้งศูนย์นวัตกรรม เอส เอ็ม ซี เซียงซุนขึ้นที่ EECi นะครับ ซึ่งทาง EECi หรือเขตนวัตกรรมระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกเป็นโครงสร้างพื้นฐานด้านนวัตกรรมที่สำคัญของประเทศ ซึ่งกำกับดูแลโดย สวทช ซึ่งทั้งหมดนะครับมีพันธกิจหลักในการมุ่งสร้างระบบนิเวศนวัตกรรมที่สมบูรณ์เพื่อรองรับการขยายขนาดงานวิจัยสู่การใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์อย่างแท้จริง และการปรับแปลงเทคโนโลยีชั้นสูงให้เข้ากับบริบทอุตสาหกรรมของประเทศไทย ดร.เจนกฤษได้กล่าวต่ออีกนะครับว่าศูนย์นวัตกรรมการผลิตที่ยั่งยืนนะครับเป็นหนึ่งในโครงสร้างพื้นฐานด้านนวัตกรรมสำคัญของ EECi ในการสนับสนุนส่งเสริมและยกระดับขีดความสามารถในอุตสาหกรรมภาคการผลิตของไทยให้สามารถเปลี่ยนผ่านไปสู่อุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ ได้ด้วยการประยุกต์ระบบอัตโนมัติหุ่นยนต์และอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะโดย สวทช มีแผนที่จะให้ศูนย์นวัตกรรม เอส เอ็ม ซี เป็นศูนย์กลางการบริการที่จำเป็นต่ออุตสาหกรรมภาคการผลิตของประเทศนะครับซึ่งออกแบบมาเป็นพิเศษให้สอดคล้องกับบริบทของไทยอาทิเช่นการประเมินความพร้อมของผู้ประกอบการสู่อุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ การให้คำปรึกษาทางธุรกิจและทางเทคนิคการฝึกอบรมอุตสาหกรรมภาคการผลิตด้วยเทคโนโลยีชั้นสูงเพื่อให้เกิดทักษะใหม่และทักษะที่สูงขึ้นอีกทั้งยังมีพื้นที่สำหรับใช้ทดสอบทดลองในการทำนวัตกรรมอีกด้วย นายเชาเชนประธานกรรมการบริหารเซียซุนออโตเมชั่นสิงคโปร์นะครับได้กล่าวว่าในฐานะบริษัทชั้นนำจากประเทศจีนเซียชุนคอร์ปอเรชั่นได้เติบโตขึ้นจนกลายเป็นบริษัทไฮเทคระดับโลกที่บูรณาการนวัตกรรม วิจัยพัฒนาและการผลิตหุ่นยนต์ระบบอัตโนมัติและสาขาที่เกี่ยวข้องเซียชุนจะผนึกกำลังกับสวทชในการพัฒนาหุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์ ไอ โอ เพื่อภาคอุตสาหกรรม Cloud Computer Big Data และเทคโนโลยีล้ำสมัยอื่นๆ เพื่อเสริมศักยภาพอุตสาหกรรมการผลิตของประเทศไทยสู่ Thailand สี่จุดศูนย์ อย่างยั่งยืน ทั้งนี้นะครับ ศูนย์นวัตกรรม เอส เอ็ม ซี ภายใต้ EECi Aripolis ได้รับอนุมัติกรอบงบประมาณจากคณะรัฐมนตรี ห้าพันสี่ร้อย ล้านบาท โดยงบประมาณหลักในระยะแรกนะครับ จะเป็นการก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานด้านนวัตกรรมที่สำคัญ เพื่อรองรับอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ และนอกจากนี้ศูนย์นวัตกรรม เอส เอ็ม ซี ยังได้ร่วมกับผู้ประกอบการไทยนะครับ EECi หน่วยงานพันธมิตรจากภาครัฐและเอกชนในการพัฒนาโครงการนำร่องที่เรียกว่า ไอ ดี เอ Platform Industrial and Data Analytics Platform นะครับ โดยเป็นแพลตฟอร์มที่สามารถเชื่อมโยงข้อมูลจากอุปกรณ์ แอล โอ ที นะครับ หรือ Internet of Things ตรวจจับสัญญาณต่างๆ จากเครื่องจักรในกระบวนการผลิต สู่การวิเคราะห์และบูรณาการข้อมูล ทำให้ทราบสถานภาพของเครื่องจักร ซึ่งจะนำไปสู่การบริหารจัดการการผลิตอย่างมีประสิทธิภาพ และอนุรักษ์พลังงานซึ่งปัจจุบันนะครับ มีโรงงานนำร่องเข้าร่วมโครงการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สิบห้า โรงงาน และจะขยายไปอีก ห้าร้อย โรงงานภายในเวลา สาม ปี เรามาต่อกันที่เรื่องราวต่อไปนะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ เจ็ด แห่งที่ แปด และแห่งที่ เก้า รายงานข่าวจากกระทรวงคมนาคมแจ้งว่ากรมทางหลวงอยู่ระหว่างการก่อสร้างโครงการสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ ห้า ที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ ถึงบ่อคำไซวงเงินลงทุน สามพันเก้าร้อยสามสิบ ล้านบาท ตามที่รัฐบาลไทยโดยกระทรวงคมนาคมร่วมกับสปป.ลาวได้ผลักดันโครงการ ซึ่งคาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งขณะเดียวกันนะครับ รัฐบาลของทั้งสองประเทศได้เร่งรัดโครงการสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ หก นะครับ ช่วงจังหวัดอุบลราชธานีถึงเขตสาละวัน ในวงเงิน สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ล้านบาท ซึ่งทางกรมทางหลวงได้สำรวจและออกแบบแล้วเสร็จแล้วนะครับ รัฐบาลไทยและสปป.ลาว เตรียมประชุมหารือวางแผนดำเนินโครงการให้ชัดเจน เพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจการค้าและการท่องเที่ยวระหว่างสองประเทศให้เจริญรุ่งเรืองมากขึ้น รายงานข่าวยังได้แจ้งเพิ่มเติมอีกนะครับว่าเพื่อเพิ่มศักยภาพทางด้านเศรษฐกิจการค้าการขนส่งของทั้งสองประเทศในอนาคตขณะนี้สำนักงานความร่วมมือพัฒนาเศรษฐกิจกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับองค์การมหาชนหรือสพพหรือเนด้าอยู่ระหว่างการดำเนินโครงการศึกษาการจัดลำดับความสำคัญของการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวและการเปิดจุดผ่านแดนถาวรกับประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งผลการศึกษาพบว่าประเทศไทยควรมีสะพานไทยลาวเพิ่มอีกสามแห่งนะครับได้แก่โครงการสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่เจ็ดนะครับจังหวัดอำนาจเจริญถึงสุวรรณเขตบริเวณจุดผ่อนปรนการค้าบ้านยักษ์ตำบลชานุมานอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญเนื่องจากจังหวัดอำนาจเจริญเป็นจังหวัดเดียวในภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่อยู่ติดริมน้ำโขงและยังไม่มีสะพานเชื่อมการค้ากับสปป.ลาวซึ่งหากเทียบกับจังหวัดอื่นๆในภาคอีสานที่ติดริมแม่น้ำโขงนะครับมีสะพานมิตรภาพไทยลาวกันหมดแล้วเช่นสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่งที่จังหวัดหนองคายสะพานแห่งที่สองที่จังหวัดมุกดาหารสะพานแห่งที่สามที่จังหวัดนครพนมและสะพานแห่งที่ห้าที่จังหวัดบึงกาฬ ซึ่งหากสามารถยกระดับจุดผ่านผ่อนปรนบ้านยักษ์คูเป็นจุดผ่านแดนถาวรได้จะทำให้เป็นจุดผ่านแดนถาวรแห่งแรกของจังหวัดนะครับอีกทั้งการสร้างสะพานจะช่วยสนับสนุนการขยายตัวการค้าฝั่งจังหวัดอำนาจเจริญเชื่อมต่อเขตเศรษฐกิจพิเศษสวรรค์เซโนฝั่งสปป.ลาวรวมทั้งแหล่งท่องเที่ยวสำคัญได้แก่ปราสาทวัดภู สำหรับโครงการสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่แปดนะครับช่วงจังหวัดเลยถึงเวียงจันทร์โครงการนี้ยังมีความจำเป็นน้อยอยู่นะครับเนื่องจากจังหวัดเลยมีสะพานเพื่อเชื่อมต่อไปยังฝั่งสปป.ลาวแล้วผ่านสะพานมิตรภาพแม่น้ำเหืองขณะที่ฝั่งเวียงจันทร์สปป.ลาวยังมีสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่งเชื่อมมาจังหวัดหนองคายได้รองรับปริมาณการขนส่งสินค้าทั้งสองฝั่งไม่มีความหนาแน่นมากนัก และสะพานแห่งที่สามนะครับโครงการสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่เก้าจังหวัดอุบลราชธานีถึงจำปาสักขณะนี้ยังไม่มีความจำเป็นเช่นกันเนื่องจากไทยกำลังผลักดันให้เกิดการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หกนะครับช่วงอุบลราชธานีสาละวันทำให้จังหวัดอุบลมีเส้นทางการขนส่งครอบคลุมและเพียงพอต่อการค้าพื้นที่สปป.ลาวใต้ตลอดจนการขนส่งสินค้าเชื่อมต่อกับประเทศเวียดนามได้อีกด้วย ทั้งนี้นะครับผลการศึกษาจะแล้วเสร็จสมบูรณ์ในเดือนกุมภาพันธ์นี้จากนั้นเนด้าจะเสนอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาเพื่อผลักดันให้เกิดการก่อสร้างต่อไปส่วนจะก่อสร้างสะพานไหนก่อนนั้นขึ้นอยู่กับนโยบายของทางรัฐหากต้องการสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่เจ็ดจังหวัดอำนาจเจริญก่อนก็สามารถนำผลการศึกษานี้ไปใช้ได้ ในขณะเดียวกันนะครับ ต้องมอบหมายกระทรวงคมนาคมโดยกรมทางหลวงจะศึกษารายละเอียดตำแหน่งที่ตั้งแนวเส้นทางที่เหมาะสมทั้งฝั่งไทยและฝั่งสปป.ลาว รวมถึงการออกแบบสะพานรายงานวิเคราะห์ผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมหรือ อี ไอ เอ นะครับ รูปแบบการลงทุนและกรอบเวลาเพื่อที่จะดำเนินการต่อไป ครับนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ รายละเอียดของโครงการต่างๆ เพื่อนๆสามารถติดตามได้ทาง UpFuture Channel ในตอนต่อๆไปได้เลยครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆทาง UpFuture ในคลิปต่อๆไป ขอบพระคุณมากครับ